สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำน้ำยาล้างรถนะครับผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะฮะต้องเป็นเหมือนผมนะฮะเวลาขี่ขี่ได้นะครับแต่เวลาล้างนี่ เฮ้อเลยนะครับผม อ่ะล้างทีนี่เป็นชั่วโมงเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆสายฝุ่นนะฮะเป็นน้ำยาล้างรถนะครับที่ผมลองใช้แล้วนะครับมันดีจริงนะครับก็เลยจะมาแนะนำต่อนะครับเนี่ยมันจะมีเป็นสองขวดแบบนี้นะครับให้เรามาเทผสมกันนะครับต่อน้ำสิบลิตรนะครับผมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับรอฟองยุบนะครับแล้วก็มาใส่ฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็มาฉีดล้างนะครับมันจะทำให้คราบสกปรกเนี่ยออกง่ายมากๆเลยนะครับผมใช้ได้นานนะครับเก็บไว้ในร่มนะครับที่เราผสมไว้เก็บไว้ได้เป็นปีนะครับผมราคาชุดละสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับรวมส่งนะครับสนใจติดต่อเฟซนี้ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาลองล้างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
But until we do, it's sleeping too long.
มาใส่ฟอกกี้แบบนี้ครับก็ฉีดฉีดให้ทั่วครับทิ้งไว้หนึ่งนาทีฮะ
It's sleeping too long. It's sleeping too long. It's sleeping too long. We'll be driving outside, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid.
อ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมจอดไว้จนผึ่งลมจนน้ำที่เราล้างมันแห้งแล้วนะครับนี่นะครับความสะอาดโดยรวมนะครับผมพอใจมากเลยนะครับ
Wanna know all of you.
แค่ลงน้ำยานะครับแล้วก็ฉีดน้ำล้างออกนะครับ
I wanna have kids of my own, yeah.
สะอาดได้ขนาดนี้เลยนะครับผม
But until we do, it's
ใครที่ขี้เกียจนะครับหรือเวลาน้อยนะครับต้องจัดนะฮะ สำหรับผมผมก็ล้างแค่นี้แหละนะครับพอนะเวลาน้อยถ้าใครยังไม่พอใจก็ลงฟองน้ำอีกรอบนึงครับสะอาดแน่นอนประมาณนี้ครับใช้ดีจริงครับจึงมาบอกต่อนะครับสำหรับสายฝุ่นนะฮะใครสนใจก็ติดต่อไปครับ Facebook นี้เลยนะครับชุดละสี่ร้อยรวมส่งนะครับแล้วก็มีนะครับจุดที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับก็คือจุดที่ รถเนี่ยต้องการความหล่อลื่นนะครับเดี๋ยวพวกจระบีอะไรมันจะหลุดหมดนะครับต้องหลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็พวกสีอโนไดซ์นะครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับมันจะไปกัดสีซีดเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ทักไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรกันอีกก็ฝากคอยติดตามชมกันนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ